ใครกำลังมองหารถกระบะใช้งานสักคันนะคะ มาจัดคันนี้ไปเลยค่ะ คันนี้คือเจ้า โตโยต้า รีโว่ สองจุดสี่ Entry Smart Cab Z Edition ค่ะ ราคาดีมากๆเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง แปดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้พาชมรอบคันเลยว่าได้ออปชันอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลย คันนี้ได้เป็นสีขาวค่ะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเหลี่ยมสันคมชัดค่ะไฟหน้าได้เป็นไฟหน้า multi-reflector สวยๆ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะในโครมเลย แล้วก็ถัดมาค่ะกระจังด้านหน้าได้เป็นหน้าหมูป่าหล่อๆแบบนี้ไปใช้งานเลย ถัดมาค่ะที่ตัวล้อ ได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ พร้อมกับยาง Bridgestone ดอกยางแน่นๆเต็มๆเลย กระจกบานหน้าค่ะได้เป็นกระจกเดิมจาก โตโยต้า เลยนะคะ ใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆคันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ทั้งคันเลย พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจติดต่อสอบถามดูได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะ ศูนย์หกสี่ หกหกสอง สองเก้าเก้าหก ค่ะ กระจกมองข้างหรือกระจกหูช้างได้เป็นสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกค่ะ ไปชมภายในกันด้านในนะคะได้เป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ สภาพสวยๆ ตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย แล้ว legroom ในแคปนะคะ อยู่ในสภาพสวยสภาพสมบูรณ์นั่งสบายๆเลยค่ะ แผ่นเพจนะคะมีให้ตรงรุ่นแบบนี้ แล้วก็มาดูต่อเลยสำหรับคอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้เป็นคอนโซลสีดำสภาพสวย มีช่องเก็บของ นี่นะคะ ด้านล่างด้านบนมีให้ครบเลย เดี๋ยวชมโครงสร้างฝั่งนี้สักหน่อย โครงสร้างค่ะ กระดูกงูเดิมโรงงานไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ดหยอดเม็ดอาร์คชัดๆแน่นๆ สวยๆ เต็มๆแบบนี้เลย ขออนุญาตเก็บยางนิดหนึ่ง ยางเหนียวๆแน่นๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะ ได้เป็นท้ายสภาพสวยเลย ไฟท้าย multi-reflector สวยๆแบบนี้ ไฟเบรกจุดที่สามมีให้ค่ะ เดี๋ยวมาชมตัวแม็กไลเนอร์กันแม็กไลเนอร์ค่ะ อยู่ในสภาพล่องเต็มๆ ใช้งานได้สับตามปกติเลย แล้วก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ แต่ว่าถือว่าไม่น่าเกลียดนั่นเองค่ะ มาดูท้ายสักนิดหนึ่งหัวน็อตนะ ไม่มีร่องรอยการแกะการขยับการไขเลยค่ะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย มาต่อเลยนะคะสำหรับฝั่งนี้ พาชมฝั่งคนขับก่อนเลยฝั่งคนขับค่ะได้เป็นพวงมาลัยสีก้านนะคะ สีดำค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน โลค่ะ หน้าจอกลางได้เป็นระบบทัชสกรีน แอร์อนาล็อกพร้อมกับเกียร์แมนนวลแล้วก็เบรกมือแบบสายนะคะ ภายในแคปคันนี้บอกเลยค่ะว่าสวยนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการขยับการไขเลย เดี๋ยวพาชมต่อเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ค่ะได้เป็นเครื่องยนต์สภาพเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วซึมหรือว่าหยดเยิ้มหยดย้อยเลยนะคะแบตเตอรี่ครบพร้อมใช้งานเพิ่งเปลี่ยนให้ไปเมื่อเดือน สิบสอง นั่นเองนะคะคานแก้มคานด้านหน้าได้เป็นคานเดิมคานแท้ไม่มีร่องรอยการแกะการขยับการไขเลยค่ะได้สภาพสวยๆเลยพร้อมกับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการไขค่ะปั๊มนูนโตโยต้าแบบนี้พร้อมกับฉนวนกันความร้อนสวยๆแล้วก็สติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหารถใช้งานราคาดีๆมาเอาคันนี้ไปเลยเนี่ย โตโยต้า รีโว่ สองจุดสี่ Entry Smart Cab Z Edition ค่ะมาในราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง แปดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ ศูนย์ หก สี่ หก หก สอง สอง เก้า เก้า หก ค่ะ